สังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานัง โน ปาทาวาตถาคตานังปิตาวา ธาตุธรรมาติตตา ธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขา อัญญา ปัญญายปัสสติ โตอภิสัม พุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสา ตุธรรมาติตตาธรรมนิยา นินันโทปนา พุทธังพุทธังมาเยเตโพเตนะเถระพุทธเกนะธรรมาปยังโตยิโตปเตสวิหิตาทิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิทุกาติพุทธเกนะสุทัสสะหะทังรามังวิโสจิตุติเน ปะ พิธานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเต ภวตุเตชยมังคลานิตาปิโภตชยมัง สตาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตปตา อิตวานะเนกวิวิธานิตุปัสสวานิ
ไป
อุปานุ
เพื่อนนี่
อธิกมายนโรสปันโต
เรียนแล้วว่า ถ้ากันเอาไปกินข้าว
แม่
ไปกิน
นา หิตายะสัพพปานินัง
ไปถึงผมใส่บาตรทำกลับแล้วก็ไป
เรวาปา
คุ้มไหมมา
นั่นแหละมันเลิศ
เปิดอะดิ
ใส่
มาเต็มรู้เอาเอาตกลง
แต่ง
ไว้เขาไว้ใน
ให้เป็นย่าไปได้
ก็ได้ตัว
ไม่ไม่
สวัสดีครับ พ่อเขาเขาไปใน
อันก็ได้เก็บ เอาถุงมาใส่
เอาพอพูด
ก็
เอาพอพูดมาก่อน
เอา
ของย่ายเอาไปก่อน
บัวเร็วแม่บัว วางไว้นี่ก่อนนะ
เออวางไว้ก่อน
บอก
มาดูว่าไหนเขาก่อน นายกอันนั้นมาก่อนค่อยมา
นี่คือนายก
อืม ไม่ใช่นายกก็ยกได้
เราขอไปด้วยกัน ถ้าต่อจะหลอกมาแต่
เอา
ไว้ตั้งแต่ท่าตั้งแต่ท่าต่อเราจะเอาบ้านออกมา ช่วยกันได้ช่วยกันได้ วางวางดินได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
เดี๋ยว
เขาบอกให้วางเรียง
สังฆทาน
มาแต่วันไหน
สิบ ประมาณมาวันมาวัน มาสองวันที่แล้วอะ
เอ้ยไม่เห็นเจ้าโอ
มาเมื่อสองวันที่แล้วไอโอยังไม่ตื่นมั้ง คือมาส่งวันแล้ววันมาวันพุธอ่ะ
ขับรถมาหลับ
ไม่ชอบนั่งเครื่องนั่งเครื่อง
นึกภาพไม่ออกอ่ะ
เอา
กรุงเทพสารคาม
ก็ปกติอะขับเรื่อยๆขับมาจนชิน
กี่ชั่วโมงนะ
ถ้านิวขับมาเรื่อยๆกับแปด
แปดใช่ไหมไม่รีบ
หกชั่วโมง ถ้ารีบก็หกถ้ารีบก็หกชั่วโมง
เพลียก็แวะ
แต่สวันนิวจะแหวนทางทาง ก็ได้กลับวันที่สิบสามพุธแล้วไปเจอกับกรุงเทพด้วย วันนี้แอนอยู่ไหนนะ
ฮะ
วันนี้แอนอยู่ไหนนะหนองบัว
หนองบัวใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ วันนี้หนองบัวพรุ่งนี้ขอนแก่นมะรืน โคราชแล้วก็
วันที่สิบหกส่งเราขึ้นเครื่องเลยเด้อ ให้มาลงที่อุบลเลยเดี๋ยวพี่ทัศน์ก็มารับ
อ่าอ่า
สองสองคนเลยจองตั๋วให้เพิ่นด้วย
ได้เดี๋ยวพี่ตีรถตามไป
อ่ะ ร้อยเอ็ดใกล้อยู่ดอก
น้องอาจจะบินที่บินกี่โมง
ก็ งาน
เพราะยังไม่รู้ใช่ไหม
งานพี่ทัศน์เริ่มหกโมงแต่ว่า
น้องน่าจะบินบ่ายบ่ายโต้งน่าจะไปกันก่อน
ใครแล้วปกติ ปกติใครจอง อ่ะแล้วใครจองไฟอ่ะ
น้องจองเองถ้าถ้าถ้าส่วนตัว
อ่ะโอเค อ๋อ
มายืนบังแดดไหมครับ
มีพัดลมอยู่เย็นอยู่
อืม
ถวายนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต บังสกุลานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเทวะ มาตาปิตุ อาทินันจา ยาตกานันจา ยาตกานัง การกตานัง ทีคารตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย ซึ่งบังสุกุลปัจจัย กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งบังสุกุลปัจจัย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ หรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มีคุณยายสวยปัฏฐา ขอให้ท่านโปรดรับรู้ หรือรับทราบ และได้มาร่วมอนุโมทนา ในผลบุญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำในครั้งนี้ หากเมื่อท่านได้อนุโมทนาแล้ว ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อมีสุข ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ ยกถวายครับ
วัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข มรันติจามริงสุจามริสเร อาเทวะหังมริสามิ นัตถิเมเอตสังสโย
บอบอ ก็สร้างมัน มันคือเก่งอะ ก็เดี๋ยวพิธีหลังจากนี้จะเป็นการถวายจังหันเช้านะครับ มีแต่มัน มีแต่มันห่าง แล้วสิ้นก็ได้แล้วอันข้างบนน่ะมันเปื่อย เออได้อยู่